มันอยู่ในหรืออยู่ใน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าไปอะไร
ใน YouTube
เมื่อกี้มันเข้าไปอะไร
เข้าไปตรงรูปคน
อยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สามารถคอมเมนต์คำถามใต้ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะตอบให้นะคะ ฟรีสำหรับ 1 คนสำหรับ 1 คำถามนะคะ หรือถ้าใครอยากจะโทรเข้ามาโฟนอินกับแม่หมอตรงนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 098 246 6246 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมแจะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมแจะอิมตุ้ยนะคะ ชื่อคุ้นๆจังเลยอะนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 098 246 6246 ได้เลยนะคะ ฟรี 1 คนสำหรับ 1 คำถามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริพร สวัสดีค่ะ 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 น้องแก๊ปคุณธัญรัตน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธัญรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์คำถามได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์คำถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากโทรเข้ามากับแม่หมอสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0982466246 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณ PYJ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมแจอ๋อ แกจำได้ละ พี่ที่อยู่ทางภาคเหนือที่เคยดูดวงด้วยกันนั่นเอง ที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถามว่าคนที่หายไปจะติดต่อกลับมาไหม แก๊ปขออภัยด้วยค่ะ แก๊ปขออภัยให้กับคำถามของพี่สมแจด้วยค่ะ วูเนส แก๊ปมีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นของพี่สมแจนะคะ น่าจะยังไม่กลับมา แก๊ปมองว่าเขาน่าจะมีคนใหม่ๆไปแล้วด้วยไหมอะ แก๊ปมองว่าเขาน่าจะยังไม่กลับมานะคะพี่สมแจจ๋า คุณสิริพร อยากทราบว่าคนรักเก่าเขาจะกลับมาไหมคะ แก๊ปขออภัยด้วยค่ะ แก๊ปขอชื่อเล่นเขาด้วยค่ะ เพราะว่าคุณสิริพรน่าจะเป็นคนที่คิดมากแล้วบางที หลายๆอย่างมันอยู่ในความทรงจำอะนะคะ คนที่เพิ่งเลิกกันไปจบจริงแล้วใช่ไหมคะ คุณโอ ได้ไพ่ Children's Impression นะคะ ถ้าถามแก๊ปนะคะ คำถามของคุณสิริพรว่า คุณโอ เขาจะกลับมาไหม แก๊ปมองว่าเขามีความเป็นตัวเองสูงมาก แล้วก็มีความเป็นคนที่ต้องการเรียนรู้โลกใบนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสกลับมาไหม แก๊ปมองว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาสูงมากๆนะคะ แต่ว่าเป็นการกลับมาที่เป็นเชิงว่ามาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไป แก๊ปมองว่าอีกไม่นานหรอกค่ะ ไม่น่าเกินปีหน้า เดี๋ยวก็น่าที่จะกลับมานะคะ อ่าฮะ มีโอกาสสูงมากเลยนะคะ นะคะ แก๊ปขอชื่อเล่นของเขาคนนั้นเลยค่ะ คุณ PYJ นะคะ สำหรับใครที่อยากโฟนอินเข้ามาคุยกับแม่หมอเลย สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0982466246 ได้เลยนะคะ อย่าติ๊งบ่อย คุณต้น 1 เดือน 3 26 กับมุกจะได้กลับมาพูดคุยกันหรือคบกันต่อไหมครับ แก๊ปขอให้กับคุณต้นด้วยค่ะ แก๊ปมีความรู้สึกว่า กับคุณมุกนี่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน แล้วก็สื่อสารกันมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ อาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันจนถึงขั้นเป็น คู่รักคนรักกันเลยอะนะคะซึ่งมันสามารถที่จะแบบพัฒนาความรู้สึกหรือว่าอะไรที่มันสามารถต่อยอดกันไปได้ไกลๆเลยอะนะคะ อะฮะ คุณยุทธค่ะ คนที่เพิ่งเลิกกันไปจบจริงแล้วใช่ไหมคะ ถ้าถามว่าคุณยุทธเนี่ยคุณ PY แกมีความรู้สึกว่า บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่า ตัวคุณยุทธเองน่าจะเป็นคนที่มีความที่อยากจะ ให้ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการไหมแก๊ปจะมีความรู้สึกว่า ถึงเขากลับมามันก็เป็นความรู้สึกที่มันได้ไม่คุ้มเสียอยู่ดีอะนะคะแก๊ปมีความรู้สึกว่าอยากให้ ปล่อยผ่านสำหรับ คุณยุทธดีกว่านะ แก๊ปก็ดูตามหน้าไพ่นะซึ่งมันเป็นฟีลว่าคุณยุทธนี่เขาเป็นอะไรที่ แก๊ปมองว่ามันได้ไม่คุ้มเสียในความสัมพันธ์เลยนะคะ understanding อะนะคะ อาจจะเป็นเราที่เหนื่อยไหมแก๊ปมองว่าลองมองทิศทางอื่นก็จะดีเหมือนกันนะคะ นะจ๊ะ ขอบคุณครับคุณแก๊ปขอบพระคุณค่ะคุณต้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่เดือนแรมนะคะ คุณติ๊กค่ะคนคุยที่ตอนนี้มีโอกาสคบต่อไหมคะรู้สึก อ้าวคำถามหายไปแล้ว ติ๊กค่ะคนคุยที่ตอนนี้มีโอกาสคบต่อไหมคะเขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง ยังไงกันแน่ถ้าถามกันนะคะคุณธัญรัตน์แก๊ปมีความรู้สึกว่า พี่กับเขาสามารถที่จะคบกันไปได้เรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆไหมแต่ว่ามันเป็นการคบกันที่ ต้องบอกว่าสามารถที่จะไปได้เรื่อยๆมากกว่านะคะไม่ต้องเร่งรีบนะ นะคะ คุณส้มโอ จะได้งานเมื่อไหร่คะ คุณจูเปอร์จุ๊บ Conservation แกมีความรู้สึกว่าคุณส้มโอนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานมากๆเลย แต่ว่า ถ้าเป็นจริงตามหน้าไพ่นี่แกมองว่าอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีเลยนะคะ เพราะว่ากว่าคุณส้มโอจะเจองานที่เหมาะสมอะใช้เวลามากๆเลยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะน้องแก๊ป ขอบคุณค่ะ คุณพี่ PYJ นะคะ คุณเดือนแรม เขาคิดถึงเราไหมแก๊ป แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ คนคนนั้นใช่ไหม Innocence แกมีความรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะ move ไปแล้วไหม เหมือนแก๊ปขอไพ่เพิ่มสิ เนี่ย เหมือนเขามีคนใหม่ๆไปแล้วนะคะพี่เดือนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่เขาเลือกไปแล้วนะ นะจ๊ะ นะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หมอจะตอบให้นะคะ ค่ะ พี่ส้มโอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ฟรี1คนสำหรับ1คำถามค่ะ โอ๊ยท้องอย่าร้องนะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เสียงรถน่าจะดังด้วยขออภัยด้วยนะคะ คุณคิโน่นะคะ อ่านผิดขออภัยนะ ตอนนี้จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาไหม แกมองว่าตอนนี้ มันเป็นอะไรที่ทุกอย่างมันชะลอตัวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยพิษโควิดด้วยหรือว่าอะไรด้วยก็ตามเนี่ย แกมองว่าถ้าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหม แกมองว่าน่าจะยังนะคะ อาจจะต้องรอถึงช่วงปีหน้าเลยนะคะ ช่วงนี้แบบถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ทุกๆดวงดาวหรือว่าทุกๆคนเนี่ย นิ่งๆไปก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ทุกๆกระทบทุกๆชีวิตมากๆเลยอะนะคะ อ่าฮะ นะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แต่เมื่อกี้ไฟมันตกแบบเนาะ ไม่เห็นซีโทรมาไฟไม่ดับ คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ คิดถึงหมอแก๊ปโอ้ยคิดถึงเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงคะ การงานตอนนี้ดีไหม เรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่านิ่งๆนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมตอนนี้คุณคิโนะนะคะ อ่านผิดขออภัย ถ้าถามแก๊ปแก๊ปมีความรู้สึกว่า Clear your energy แก๊ปมองว่าน่าจะยังไม่มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ คอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ รอคลิปแม่หมอทุกวันเลย โอ้โห ขอบพระคุณค่ะ คลิปอะไรคะ คลิปราศีใช่ไหม ครบหนึ่งคำถามแล้วอาจารย์น้องแก๊ปหนออย่างนี้ต้องดูส่วนตัวนะคะ <laughs> เนาะ การงานเรื่อยๆค่ะ แต่อยากทราบว่าจะมั่นคงและดีขึ้นไหม ต้องบอกว่าในยุคโควิดนี้ ประคับประคองทุกๆวิกฤตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ เพราะว่า กระทบหมดเลย บอกตรงๆนะคะ กระทบ ทุกๆภาคส่วน ทุกๆสาขาอาชีพมากๆอะนะคะ ก็ต้องบอกว่า อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย เพราะว่าแม่หมอเองก็กระทบแบบ ทุกๆอาชีพที่ทำเลยในตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าอยู่แบบนิ่งแล้วก็ไม่ประมาทจริงๆนะคะ นะ จุ๊บๆนะคะ จุ๊บๆค่ะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ฟรี1คนสำหรับ1คำถามนะคะ คอแทบจะไม่มี เนอะ คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ทำสีเทาจะรุ่งไหมคะ อยากรับหวยสิรินาถ พี่สิรินาถถ้าทำธุรกิจสีเทาจะ work ไหม อยากรับหวย ได้ไพ่ drive ได้ไพ่การเดินทาง แกมีความรู้สึกว่าสามารถที่จะพอที่จะทำได้นะคะพี่สิรินาถแต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึง แต่มีโอกาสที่จะทำได้ ต้องเรียกโอ้ยลิ้นพัน ทำได้ค่ะ แต่ว่าต้อง ปล่อยรับหวยรับได้ แต่ว่าถ้าทำเงินกู้ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า drive มันเป็นการทำธุรกิจแบบการเดินทางแบบ หมุนมากกว่าเงินกู้จะไม่เหมาะนะคะ คุณเมตตา ความรักในปัจจุบัน มีโอกาส ที่จะสมหวังบ้างไหมคะ ถ้าสำหรับคุณเมตตาอ่านผิดหรือเปล่าขออภัยนะคะ แกบอกว่า น่าจะยังนะคะ แต่ถ้าอยากมีความรักดีๆนี่ อยากให้ลองไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากราบพระ ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ สำหรับคุณเมตตานะ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะจ๊ะ จะช่วยได้มากเลยนะ คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ฟรี สำหรับ1คนสำหรับ1คำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่สมัครใจขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ได้เลยนะ ฟรี1คนสำหรับ1คำถามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ พี่สิรินาถขอบพระคุณนะคะ